และหลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดส่งเลยครับปึ๊บ อ่าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าข้อความมันเข้านะครับ แต่ว่าไม่แจ้งเตือนเพื่อนๆนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ มีบางครั้งนะครับที่เราอยากส่งข้อความไปในกลุ่มแชท Messenger หรือว่าแชทตัวต่อตัวเนี่ยแบบไม่ต้องแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้รบกวนเขานะครับ อาจจะเป็นส่งข้อความข่าวสารนัดหมายล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราก็มีข่าวสารสำคัญ ข้อความสำคัญที่อยากจะส่งแจ้งเตือนให้กับทุกคนได้รู้นะครับ เพราะเชื่อว่าเพื่อนในกลุ่มแชท Messenger บางคนเนี่ยก็อาจปิดการแจ้งเตือนไว้ครับทำให้ไม่ได้รับการแจ้งเตือนสำคัญที่เราส่งข้อความไปนะครับ แต่ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เพราะว่าในฟีเจอร์ใหม่ของแอป Messenger เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะส่งข้อความแบบไม่ต้องแจ้งเตือนรบกวนคนอื่น หรือว่าจะเป็นการส่งข้อความแท็กหาคนที่เราต้องการให้เขาแจ้งเตือนเท่านั้น หรือเราจะแท็กหาทุกคนเลยก็ได้นะครับ พอส่งไปปุ๊บเนี่ยต่อให้เพื่อนของเราตั้งปิดการแจ้งเตือนไว้ ถ้าเราแท็กเขาไปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนอยู่ดีนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชันใหม่ตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้รู้กันครับ ไปชมกันเลยครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการส่งข้อความแชทในแอป Messenger แบบไม่แจ้งเตือนหรือว่าแจ้งเตือนทุกคนนะครับ สิ่งแรกที่นายตึ๋งหนืดอยากให้คุณผู้ชมเช็คดูก่อนนะครับ ก็คือเช็คว่าแอป Messenger ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยังนะครับ โดยเราจะเข้าไปดูในแอป Play Store นั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาในแอป Play Store แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเลือกเข้าไปที่เมนูแรกเลยครับ ก็คือการจัดการและอุปกรณ์นะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่หัวข้อแอปทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าในนี้ของคุณผู้ชมเนี่ยมีแอปพลิเคชันรออัปเดตอยู่ให้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ โดยเฉพาะแอป Messenger ที่เราจะใช้งานในวันนี้นั่นเองนะครับเอาละครับ หลังจากตรวจเช็คตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วเข้าใช้งานแอป Messenger กันเลยครับ ปึ๊บตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแชทของแอป Messenger แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยนายตึ๋งหนืดจะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มแชทนั่นเองนะครับ โดยจะมีทั้งสองเครื่องซ้ายขวานะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันตรงนี้นี่เองนะครับ อันดับแรกนายตึ๋งหนืดจะลองส่งข้อความปกติทั่วไปนะครับ สวัสดีนะครับ กดส่งนะครับปึ๊บ ก็จะเห็นว่าทั้งสองเครื่องได้รับการแจ้งเตือนเลยนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการใช้ฟังก์ชันพิเศษในการส่งข้อความแบบไม่ต้องแจ้งเตือนให้คนอื่นรู้นะครับ เราก็แค่กดเข้าไปในช่องพิมพ์ข้อความนะครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากกดเข้ามาในช่องข้อความเรียกใช้งานแป้นพิมพ์แล้วนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ตัว at ครับ หรือว่า at sign นั่นเองนะครับ ตัว at ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็นตัว A แล้วก็มีวงๆนั่นเองนะครับ เราก็กดพิมพ์เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากกดพิมพ์ตัว at แล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีแถบคำสั่งเด้งขึ้นมาครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีคำสั่งส่งข้อความแบบไม่ต้องแจ้งเตือน หรือว่าแจ้งเตือนทุกคนนะครับ หรือเราจะแท็กข้อความนี้หาเพื่อนบางคนก็ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะลองส่งแบบไม่แจ้งเตือนนะครับ เราก็เลือกที่หัวข้อไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับปึ๊บหลังจากที่เราเลือกหัวข้อไม่ต้องแจ้งเตือนเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการส่งนะครับ และหลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดส่งเลยครับปึ๊บ อ่าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าข้อความมันเข้านะครับ แต่ว่าไม่แจ้งเตือนเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะช่วยได้มากเลยนะครับ ในบางเวลาที่เราต้องการส่งข้อความเลย แต่คิดว่าช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนน่าจะนอนแล้วนะครับ เราก็สามารถส่งแบบนี้ได้นะครับ พอเช้ามาเขาก็จะได้เปิดอ่านนะครับ โดยไม่ต้องรบกวนเขานั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาลองใช้คำสั่งอื่นกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เข้ามาในแถบป้อนข้อความนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ตัว at ไปก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราก็เลือกคำสั่งที่เราต้องการใช้เลยครับ สมมุติว่าข้อความต่อไปเนี่ยผมต้องการส่งให้แจ้งเตือนเฉพาะนายหนืดตึงเท่านั้นนะครับ ผมจะลองเลือกเป็นนายหนืดตึงนะปึ๊บอ่าเราเลือกชื่อเพื่อนของเราเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นพิมพ์ข้อความไปเลยครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดส่งได้เลยครับปึ๊บ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะแจ้งเตือนเฉพาะคนที่เราแท็กชื่อนั่นเองนะครับ ก็คือเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนอีกเครื่องนึงเนี่ยเราไม่ได้แท็กไป มันก็จะไม่แจ้งเตือนไปรบกวนเขานั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาทดลองกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าในกรณีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มแชทของเราเนี่ยปิดการแจ้งเตือนกลุ่มแชทนั้นไว้นะครับนายตึงหนือจะยกตัวอย่างของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองปิดแจ้งเตือนกลุ่มแชทเลยนะครับกดค้างไปที่กลุ่มแชทนะครับ จากนั้นพอมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมานะครับ เราก็เลือกที่เมนูปิดการแจ้งเตือนครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้มือถือเครื่องนี้นะครับ ก็ได้ทำการปิดการแจ้งเตือนกลุ่มแชทกลุ่มนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับว่าถ้าเราส่งข้อความแบบแจ้งเตือนทุกคนเนี่ย เพื่อนที่ทำการปิดแจ้งเตือนเขาจะได้รับการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับเอาละครับ เรามาส่งข้อความแบบให้แจ้งเตือนทุกคนกันเลยดีกว่านะครับ กดเข้าไปที่แถบป้อนข้อความนะครับ เรียกใช้งานแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะทำการพิมพ์ตัว at หรือว่า at sign นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วก็จะมีแถบฟังก์ชันเด้งขึ้นมาแบบนี้ ในที่นี้เราจะทดลองด้วยการส่งข้อความแบบแจ้งเตือนทุกคนนะครับ ต่อให้คนคนนั้นเนี่ยปิดการแจ้งเตือนกลุ่มแชทไปแล้วก็ตามนะครับ เราก็เลือกที่หัวข้อทุกคนนะครับปึ๊บหลังจากเลือกฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการส่งเลยครับ และหลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองกดส่งกันนะครับปึ๊บ ก็จะเห็นว่าแจ้งเตือนทุกคนเลยนะครับ ต่อให้เครื่องนี้เนี่ยปิดการแจ้งเตือนกลุ่มแชท Messenger ไปแล้วนะครับ ก็ยังได้รับการแจ้งเตือนอยู่นะครับ เพราะว่าเราใช้ฟังก์ชันในการส่งแบบแจ้งเตือนทุกคนเลยนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นฟีเจอร์ดีๆในแอป Messenger นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราต้องการส่งข้อความแบบไม่แจ้งเตือน แจ้งเตือนทุกคนนะครับ หรือว่าจะแท็กเพื่อนบางคนในกลุ่มให้แจ้งเตือนเฉพาะเขาก็ทำได้นะครับ โดยเฉพาะฟังก์ชันการส่งข้อความแบบไม่แจ้งเตือนเนี่ยเราสามารถใช้กับตอนที่เราคุยแชทแบบตัวต่อตัวกับเพื่อนเราสองคนได้ด้วยนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่นายตึงหนืดคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆ และน่าจะได้ใช้บ่อยมากๆจริงๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย